อาจเคยไม่เข้าใจเหมือนกัน ว่าทำไมถึงเลือกเธอ ในหัวใจ อาจเคย ได้เจอคนมากมายแต่สุดท้ายก็เป็น เธอ ที่คู่ กัน รัก ไม่เป็นแค่เรื่องบังเอิญ รักเชื่อมใจไว้ด้วยกัน มีเพียงแต่ใจที่รู้ใครคือผู้อยู่ในฝันเธอคือคนนั้นที่ฉันรอ ก็เพราะใจมันขอ เพราะใจเรียกร้องเกิดมาเพื่อเป็นของเธอเสมอไป ก็เพราะใจ ของฉันไม่เคยหวั่นไหว อย่างไรก็ยังมั่นใจว่าใช่เธอ ไม่มีเหตุผลที่มากมาย แค่ใจฉันรักเธอ
ครับ เจอกัน ตอนแรกก็ ตอนรับน้อง เดือนแรกเลย ที่ทำกิจกรรมเฟชชี่ดิจิทัล ก็เจอกัน พี่เป็นคนฝึกสอนเด็กปีหนึ่งอันนั้นก็เป็นเด็กปีหนึ่งที่เข้ามาใหม่ ก็ต้องมาฝึกหัดเพื่อจะขึ้นคอนเสิร์ตเฟชชี่ดิจิทัลนะครับ ก็ได้เจอกันพบกันครั้งแรกตอนนั้นแหละ ก็ เริ่มคุยกันในเฟซนะครับ โดยการที่ผมไปขอเฟซจากรุ่นน้องมา เพื่อ add ไปหา แต่ว่า add ไปเท่าไหร่ก็ไม่รับ ผมเลยส่งข้อความไปหาเลยรับ add หลังจากนั้นก็ได้คุยกัน ครับ เป็นแฟนกันเมื่อไหร่ไม่รู้เหมือนกันครับ เพราะว่าคบกันมาเรื่อยๆ คบกันมาเรื่อยๆ ประมาณพูดกันมาประมาณ4เดือน 4 เดือนมั้ง แล้วก็ปีใหม่ก็เลยตัดสินใจว่าเป็นแฟนกันคบกันเต็มตัว หลังจากนั้นก็คบกันมาเรื่อยๆ จนถึงตอนนี้ครับ อยากจะฝากบอกองุ่นว่า กินข้าว ให้ถูกเวลา กินข้าวให้ครบมื้อ อย่าขาดอย่าเกิน แล้วก็ เป็นคนดี ให้กับพ่อแม่ ให้พ่อแม่ไม่เสียใจ แล้วก็รักตัวเองให้มากๆ อย่าคิดมาก อย่าคิดไปเอง นะ ครับจบแล้ว
เจอพี่แบงค์ครั้งแรก เจอที่คณะ แล้วก็จำหน้าเขาไม่ได้หรอกเพราะว่าหน้าตาเป็นคนไม่ค่อยจดจำ แล้วเขาก็ส่งข้อความทางเฟซเข้ามา เขา add เฟซมา แต่ชื่อเฟซไม่น่าสนใจก็เลยยังไม่รับ เขาก็เลยส่งข้อความทางแชทเข้ามา บอกว่าถ้าไม่รังเกียจช่วยรับ add พี่ด้วย ก็เลยกดรับ เห็นว่าเป็นคนในสาขา ก็เลยรับไป แล้วก็คุยกันมาเรื่อยๆเป็นแฟนกันเมื่อไหร่ ไม่รู้ เพราะว่า อยู่ด้วยกันอะแล้วอยู่ก็ตกลงกันว่า เออ เราเป็นแฟนกันเนาะ ตอนปีใหม่ปี55อยากบอกกับพี่แบงค์ว่า เรื่องตัวงี่เง่าแบบว่าเวลาจริงจังไงก็ จริงจังด้วยกัน อย่ามาเล่นๆแล้วก็ กินข้าวให้มัน เยอะๆหน่อยตัวมันผอมแล้ว แล้วเวลาบอกอะไรก็ฟังบ้าง แล้วก็ เป็นห่วง เป็นห่วง ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วอ่ะ ก็รักนะ จุบุจุบุ เข้าใจปะ?